บัฟหน่อยบัฟหน่อย
sorry ที่ทำให้เสียเวลาแต่ก็ลุยมันดีที่
ทุ่มหนึ่งแล้วนะ
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
พี่ขึ้นรถเพื่อน
อ๋อเราเยอะกว่า
ลงมาลงมาไปอีกทางได้ไหมมีส่วนหนึ่งไปอีกทางได้ไหม
ลงมาลงมาไปอ้อมอีกฝั่งนึงไม่ต้องมาทางเดียวหมดดิ
ไม่ฟังไม่ฟังเล่นได้เล่นได้เล่นได้
ครับ
โดนโดนโดนลงมาช่วยยิงกันหน่อยดิ
ตายคนนะตายคน
เนี้ยฝั่งเนี้ย
เขาขึ้นมาแล้ว
บอย
ยิง
หน้าตึกแดงหน้าตึกแดงมีคนล้มไปหนึ่ง
เขาออกแยกเขาออกฟันนั้นมีคน
ตึกแดงฝั่งขวา
เยอะเยอะตึกแดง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 เยอะดัน
เล่นเล่นตรงเนี้ยเล่น
เล่นเล่นเล่นในรูเล่นในรูเล่นในรูนั้นไว้ ขึ้นไปเล่นในรูไว้
ตาย
มีคน
เสีย
ทุกคนโชคดี
เขาอยู่หน้า
ฝั่งเรา
เขาอยู่หน้าโกดังปะ หรือว่าเขาอยู่ตรงไหนอะพี่ขอขึ้นไป
อยู่ข้างหน้าเลย
โอเค
โอ้ยไอ้กาวช่วยด้วย
ตีทหารชิบหายแล้ว
พิก้าขึ้นพิก้า
ข้างหลังมีคันหนึ่งนะ เรายิงไปเรายิงไปดูให้โค้งให้โค้งให้เรายิงไป เขาชนนะ
มาโคอยู่ตรงไหนตอนนี้
ตุนอยู่หน้าร้านเราเลยหน้าร้าน2 ที่ 7เก่า
พี่พิมพ์คันนั้นอะเอาหน่อย
ผมโดนสองคนผมโดนสองคันโดนสองคันโดนสองคัน ยิงแต่ยางหมดละ ยิงกันอยู่
ตรงพี่พิมพ์อะโลแล้วมากเลยอะ
ไม่กูดาวก่อนกูโดนข้างหลัง
อ๋อข้างหลังอีกที่ไม่เห็น
มาโคอยู่ไหน
โทษทีพี่
โรงพยาบาลบ้านพี่หน้าร้านเก่าเราหน้าร้านเก่าเรา
คุณอนันต์เอาศพไปคุณอนันต์เอาศพไป
ทำนิ่งเดียวเลย
เนี่ยตรงแถวทำบัตรอ่ะมีใครมาช่วยดิกปะ
เนี่ยอยู่ตรงแถวทำบัตรเนี่ยเต็มเลยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย3 คันผมโดนคันเดียวผมโดนอยู่ตำรวจมาอยู่
เฮ้ยเข้ามาในดง UDG
ตำรวจอยู่ซ้ายตำรวจอยู่ซ้าย
ตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจ เจอโอ่งอยู่ผมเข้าไปยิงโอ่งได้เลยปะวะ
เอาดิโฉบได้ปะล่ะ
โอ่งคือเพื่อนเราใช่ปะ
เจอโอ่งพี่มวย
โอ่งคือเพื่อนเราใช่ปะเดี๋ยวโฉบแป๊บ
ฟังก่อนนะฟังก่อนนะเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราแค่ต้องช่วยแค่เพื่อนเรานะเราต้องช่วย UDG นะ
เขา
เปล่าไอ้
UDG ยิงเราเข้ามาช่วย UDG เข้ามาช่วย
ไม่ผมว่าเราต้องยิง UDG ไว้ให้ตำรวจช่วยเพื่อน
ใช่
เอ้ยครบหน่อย
ตอนนี้หนูงงไปหมดละ
ยิง UDG ไปคำสั่งนี้
ตกลงให้ผมยิงใครครับ
ไอ้เหี้ยกูจะช่วยกูโดนยิง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงกลางถนนอยู่ตรงกลางถนน
เลยทรงมึงอะ
ซิก้าหยิบแล้วซิก้าหยิบแล้วซิก้าหยิบแล้ว
เขาอยู่บนล็อกเกอร์บนล็อกเกอร์
ได้องได้องได้องไปเลย
ส่งแล้วถอยได้องแล้วถอย
เกเตอร์ไปน้องเกเตอร์ไป
เรา
เราต้องคุ้มกัน
มันหยิบโอ่งไม่ได้หรอ
ได้ดิมันอุ้มได้อ่ะ
เออมันอุ้มได้แต่ว่าเหมือนมันอุ้มไม่ติดอ่ะ
แต่โดนอุ้มเยอะอยู่ไหมตอนแรกอ่ะ
โดนกันอยู่บ้างครับ แต่ว่าไม่ ไม่แบบไม่หายครับ
แต่ว่า
เหี้ยไอหมายไม่เอ๋อได้เอ้ยไอหมายไม่ต้องโดนอุ้มก็เอ๋อแล้วช่างมันไอ้ปล่อยไปเลย
เกือบเอ๋อคูณ2อ่ะพี่แต่ไม่เอ๋อไง
ไอ้วะ
มึงไม่ต้องขิงมึงไม่ต้องขิงไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เก่งไอ้สัตว์เพื่อนมึงเก่งไอ้ควาย ได้อยู่ปะวะฟีลลิ่งได้อยู่ปะ
มันได้พี่แต่ว่าผมมองว่าหลักๆ คือ ผมมองว่ามันนานไปหน่อยอะ5 ชั่วโมง
มองยากด้วยพี่
ถ้าเวลาเข้าวอ
เวลาเข้าวอได้
ไม่เหนื่อย
ก็แค่3ก็แค่3แล้วก็นับเอาว่าใครได้มากกว่าแค่นั้นจบ
ใช่ใช่เพราะว่าผมว่า5 ชั่วโมงมันนานไปหน่อยมันไม่ได้เป็นแบบไฟต่อเนื่องเหมือนวอพี่ ใช่
มันยืดอะมันยืดมัน
ใช่ใช่แล้วมันเล่นแบบเหมือนวิ่งไล่จับอะพี่นึกออกเหรอ
เอาก็เห็นบ่นกันว่าแบบกลัวไม่มีอะไรทำไง
เข้าใจพี่แต่แบบ5 ชั่วโมงนี้บ้านผมลิ้นเปี้ยหมดเลย
ก็ตอนแรกเห็นบอกว่าอะไรนะตอนแรก
ผมติดอ่างอะพูดไม่ถูกเลย
ตอนแรกเห็นตอนนั้นบอกว่าอะไรนะแบบจะเอาวัน24 ชั่วโมงไปได้
โอ้โหพี่ผมไม่ได้พูดพี่นะ ผมบอกว่าผมเล่นได้
ไม่รู้เรื่องแล้วพี่
มันมีแบบมองไม่เห็นถังด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ขี่ไปใกล้แล้วมองไม่เห็นถัง
ตำรวจขี่
ก็รอ
อุ้มสองคันแบบโอ้
รอเจเน่มาจะได้บอกทีเดียว
เจเน่มันยังไม่ลุกพี่
แต่ว่ามันอยู่แอบดูอยู่มันอยู่
สนุกอ่ะพี่
247ก็สู้สุดอยู่
พี่แอบดูอยู่ตรงไหนซอกหินเนาะ
กูอยู่ลงน้ำมันข้างล่าง
สุดใจ สุดใจ
ไปยืนอยู่บนหลังคากันทำไมอ่ะที่ลงข้างล่างอ่ะแล้วล่อเขาไปยิงเหรอ
ไม่ซื้อ เบ็ดเหมือน
ตังไม่พอ
เหมือนโยนเบ็ดลงไปอ่ะแต่เหยื่อหายไปเหลือแต่เบ็ด
แต่เราซื้อตรงร้านหน้ากากได้นะ
มันยากตรงนี้พี่เวลาไฟอ่ะแล้วถ้าสมมติว่ายื้อไฟนานอ่ะแล้วจังหวะอุ้มขึ้นเงี้ยตำรวจ ซัดเลยไง
ก็ต้องอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
ใช่พี่
มันก็อุ้ม
มันเลยมีความยากตรงนั้น
ผมถึกแค่นั้นแหละ
โดนแบบโดนไอ้นี่ปะโดนแบบอุ้มอยู่แบบโดนจับบ้างปะ
รออะไรอะพี่หลัง
เยอะปะ
ผมว่าโดนแล้วคนหนึ่งหลังแตก
โดนไป2 รอบโดนจับ ผมเคสเดียว
เคสเดียวเหมือนกันเว้ย
อุ้มเลย
แสดงว่ามันก็ไม่ได้อุ้มง่ายนะถูกปะ
ไม่ง่ายพี่
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายไม่
น่าจะง่ายกว่า
โอเค มายัง
นะครับพี่
เอาไหนไหนเนโกอยู่ไหน
เนโกะอยู่ฝั่งขวาพี่ครับ
นี่เหรอคนนี้เหรอที่ใส่กางเกงขาสั้นนี่ปะ
ขอฟัง
ไอ้นั่นเหม่อพี่
เหม่ออยู่
แต่คนอื่นอยู่ครับแต่คนอื่นอยู่
โอเคโอเคเนโกะครับเนโกะรบกวนเวลาหน่อย
ครับพี่หมู
อันนี้มีใครบ้าง
ผมซอนครับ
ซอนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้พี่พอรู้เรื่องมานิดนึงบ้างที่เป็นปัญหาระหว่างของเนโกะกับ247ถูกต้องไหม
ครับ
คือขอฟังจากปากเนโกะบ้างแต่ว่าคือเรื่องนี้ของเนโกะกับ247เคลียร์แล้วถูกต้องไหมหรือว่ายังไม่เคลียร์
น่าจะยังนะพี่
ยังครับยัง
งั้นถ้าพี่เอาพี่พูดให้ฟังก่อนแล้วกันงั้นตามพี่เข้าใจเนี่ยก็คือวันนั้นเหตุเกิดมาจาก payload ถูกต้องไหมแล้วก็เนโกะใส่ชุด Grove Street เข้าไปเล่น payload ถูกต้องปะ
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้คือจุดเริ่มต้นมีเหตุผลที่ดีไหมสำหรับการที่แบบเป็นแก๊งที่อยู่ใน PNP แต่ใส่เสื้อแก๊งอื่นไปเล่น payload
เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปดูนะ
พี่อยากฟัง
วันนั้นมันเรียกว่ายอมรับดีกว่าครับยอมรับว่ามันใส่แล้วมันผิดแต่ว่าที่เลือกใส่ชุด Grove Street เพราะว่าเห็นว่าแก๊งอื่นมีใส่สีขาวก็เลยลองเปลี่ยนเสื้ออื่นแล้วถ้าพูดตรงๆมันก็พี่ก็น่าจะรู้ว่าพวกผมก็สนิทกับบางคนที่อยู่ในกรุ๊ปหน่อย
อ่ะฮะโอเคเข้าใจได้
ก็เลยใส่ครับใช่แต่ก็ยอมรับผิดตรงนี้ครับ
ใช่ใช่เพราะว่า <coughs> เราเคยบอกกันตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะว่าแบบไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาก็ตามที่ต้องไฟในลักษณะของความเป็นแก๊งอ่ะพี่เคยบอกแล้วว่าขอให้ใส่เสื้อแก๊งแต่อย่างมากสุดถ้าไม่ได้ใส่เสื้อแก๊งอ่ะมันถ้าไม่จะไม่ได้ใส่เสื้อแก๊งตัวเองอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะใส่เสื้อแก๊งไหนเลยถูกต้องไหมตามหลักเนาะถ้าจะเปลี่ยนสีเสื้อเงี้ยมันมีเสื้อเปล่าเสื้ออะไรที่มันมีได้อยู่หรือนั่นแหละมันมีวิธีการของมันอยู่นะตอนนั้นหรือมันมีการไปพูดคุยกันระหว่างแก๊งใน PNP ด้วยซ้ำถูกปะว่าแบบตอน payload อ่ะขอแบบชุดที่แบบสีแม่งแบบต่างกันได้ไหมจริงๆที่ว่าทางออกเนี้ยมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าโอเคงั้นเรื่องนี้ <coughs> พี่ถือว่าเพราะว่าเมื่อกี้ทั้งสองบอกว่ายังไม่ได้เคลียร์แต่เท่าที่พี่ฟังก็คือเนโกะก็บอกแล้วว่าโอเคถือว่าตัวเองยอมรับผิดไปเรื่องนั้นจะว่ากันก็ค่อยว่ากันอะไรยังไงหลังปีใหม่แล้วกันนะของเนโกะกับ247อ่ะอันนี้คือพี่ถือว่าค้างไว้ก่อนถูกปะถือว่ายังไง
ไอ้น็อกอยู่ไหม
อยู่อะ
วันนั้นมี247มาคุยแล้วครับว่าจะเลือกเป็นยังไงดีแต่คืออยากให้มันจบภายในปีนี้
เราจะให้มันจบปีนี้ครับ
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
สิ่งที่ผมบอกว่าคือสิ่งที่ผมวางไว้ก็คือให้มันแล้วนะครับก็คือในเมื่อทั้งสองฝ่ายผิดด้วยกันก็ให้มันจบดีกว่า
ของ247ผิดฝั่งอะไร
เรื่องคำพูดครับคือบ้านผมก็ต้องยอมรับว่าบ้านผมพูดไม่ค่อยดีนิด
งั้นก็ถือว่าผิดทั้งคู่
ใช่
งั้นก็ต้องมาเคลียร์กันให้จบตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเนโกะกับ247แต่สิ่งหนึ่งที่พี่สงสัยและพี่อยากถามเนโกะเพราะว่าพี่เชื่อว่าเนโกะรู้อยู่แล้ว พี่กำลังงงว่า ทำไมคนของกรุ๊ปสตรีทถึงมาขู่247พอรู้ปะ
ใครเหรอครับพี่บุญยงขอเพิ่มชื่อได้ไหม
พูดดิ247
ประสิทธิ์ครับไม่เชิงว่าขู่หรอกแค่เขาใช้คำว่า เขาจะยกคนมาตอนที่ไอ้ระหว่างที่ผมกำลังเล่นถังกับอันเดอร์กราวอยู่เนาะเขายกคนบอกว่าเขาจะมาเล่น ทำนองนั้น
ด้วยเหตุผลอะไรพอรู้ปะที่เขาจะมา
อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่เท่าที่เจอมาผมพูดตรงๆคือเมื่อ ที่เจอมาตอน 2 ทุ่มเขาเมากัญชา
อ่าฮะ งั้นพี่ถามเนโกะอีกรอบหนึ่งคือตอนเนี้ยถ้ามันมีปัญหาคือตอนเนี้ยปัญหาของเนโกะกับ247เนี่ย mark ไว้แล้วหนึ่ง คือเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันว่าจะจบยังไงภายในปีนี้ แต่เท่าที่เขาความเข้าใจก็คือวอหรือว่าไง หรือว่าอะไรยังไง
ที่คุยกัน
ถ้าคุย
กับมวยก็คือให้มัน
น่าจะจบแล้วพี่
แบบจบกันไปเลยให้
เอาจบไปเลยใช่ไหม
จบไปเลยเพราะว่า
โอเคให้มันจบไปเลย
ผมอยากให้มันเคลียร์ก่อนปีใหม่ทุกอย่างเพราะเดี๋ยวทุกคนต้องไปพักผ่อนกันใช่
โอเคได้ทีเนี้ยเรื่องมันต่อเนื่องละ เพราะอยู่ดีมีกูสติที่เป็นตัวละครลับมาแล้วมัน คือพี่อยู่มาก็สักพักอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าเอาจริงนะถ้าพูดกันตามตรงนะ247ไม่น่าจะได้มีปัญหาอะไรกับโกสตินะ นี่คือพี่เข้าใจถูกไหม แต่อยู่ดีโกสติมาขู่เนี่ยพี่ก็เลยจะถาม เนโกะว่าเนโกะรู้เรื่องนี้ด้วยไหม
ไม่รู้ครับแต่ว่า ถ้าจะให้ พูดว่าตามต้นเหตุของปัญหาถ้าพูดตรงๆคือเนโกะก็ก่อปัญหาถูกว่าพี่ มันแบบว่าถ้าพวกผมไม่เลือกที่จะใส่ Grove Street 247ก็คงไม่พูดแบบนั้น Grove Street ก็คงไม่หาเรื่อง247เท่ากับว่าต้นเหตุมันเกิดจากพวกผม
เนี่ยแล้วทีเนี้ยเรื่องพอเรื่องมันเกิดมาแล้วเนี่ยมันกลายว่า Grove Street เนี่ยบอกว่าจะใส่247ซึ่งพี่บอก247เลยนะว่าให้247ใส่แบบเต็มเลยไม่มีกติกาอันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยนะ
ครับ
อันนี้พี่บอกไว้เลย ทีนี้มันก็จะเป็นข้ออย่างนี้คือด้วยความที่ว่าพี่เห็นว่าเนโกะเนี่ย คือพี่รู้อยู่แล้วแหละ ว่าบางคนเนี่ยสนิทกับคนของ Grove Street ฉะนั้นพี่ก็แค่แบบอยากจะมาทวนอยากจะมาถามไม่เฉยว่ารู้ด้วยไหมโอเคถ้าไม่ได้รู้ด้วยพี่ก็จะตัดข้อนี้ไปแต่สิ่งนึงที่เนโกะรู้อยู่แล้วก็คือ เราเคยคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามเราจะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยแก๊งนอก PNP ถูกต้องไหม
ครับครับ
อันนี้พี่บอกไว้ก่อนนะ อันนี้พี่บอกไว้ก่อน ฉะนั้น นั่นแหละ พี่เชื่อว่าถ้า Grove Street เขาจะใส่247พี่ก็จะให้247ใส่เขาแบบเต็มเลย อันนี้พี่บอกไว้ก่อนให้ทราบโดยทั่วกัน แล้วถ้า247ไม่ไหวก็มาบอกพี่ เดี๋ยวพี่ส่งไปให้เดี๋ยวพี่ส่งคนไปให้ ก็ดูเอาว่า ขนาดไหน พอตอนแรกพี่ค่อนข้างติดใจอยู่นิดนึงว่าแบบ คือพี่แค่อยากรู้เฉยๆแหละว่าเนโกะรู้เห็นด้วยไหมกับเรื่องนี้ แต่ถ้าเนโกะยืนยันกับพี่ได้ว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้พี่เชื่อในสิ่งที่เนโกะพูด ก็ตามนั้น โอเคโอเค สรุปเรื่องของเนโกะกับ247ก็คือไม่มีอะไรเนาะก็คือเคลียร์กันเองได้จบ
ไม่มี
โอเค ก็ตามนั้น เนโกะไม่ได้สงสัยไหม
ไม่มีครับพี่โม
โอเค อยากให้เข้าใจนะเพราะว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อันนี้พี่บอกไว้ก่อนคืออย่างน้อยพี่ยังเห็นใจเนโกะเพราะว่าอย่างเนโกะก็คือน้องๆพี่เหมือนกันพี่ถือเพราะว่าอย่างน้อย พี่จืดที่เป็นพี่พี่ก็เคยไปอยู่ในเนโกะมาครั้งหนึ่ง พี่ก็เลยอยากจะบอกกล่าวกันว่า
ครับ
โอเค คือพี่แคร์เนโกะนะอันนี้พี่บอกไว้ก่อนพี่ถึงต้องพูด ว่า บางครั้ง ถ้ามันมีความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับ Grove Street อะ ถ้าเขาเลือกที่จะทำแบบนั้นกับ247รวมไปถึงไม่ใช่แค่247นะ ถ้าแก๊งที่เป็นนอก PNP อะเลือกที่จะทำความเจ็บปวดให้กับ PNP อะพี่ถือว่าพี่เจ็บปวดพี่ก็ต้องแก้ไขความเจ็บปวดด้วยตัวพี่เองนะ โอเคใช่ไหม
โอเคครับพี่
ซึ่งพี่เชื่อว่า
ผิดก็ว่าไปตามผิดเลยครับ
ตามนั้นพี่ไม่ได้อยากจำกัดใครอ่ะแต่พี่แค่อยากให้ PNP เป็นตัวอย่างให้แก่กันละกันแต่ซึ่งครั้งนี้เนโกะโอเคเนโกะยอมรับแล้วทุกอย่างเรื่องมัน247ก็เป็นคนที่ พูดไม่ดีเองด้วยฉะนั้นทั้งสองฝ่ายก็ผิดก็คือจบแต่ของ Grove Street เนี่ยพี่บอกไว้ก่อนเลย เพราะพี่รู้อยู่แล้วแหละว่าในเนโกะมันมีคนจาก Grove Street มาอยู่ด้วยถูกไหม
ครับใช่ใช่
นั่นแหละฉะนั้นพี่อย่างน้อยอยากให้รู้นะว่าพี่ ไม่ได้ บอกเพราะว่าพี่ มีความอคติหรืออะไรส่วนตัวนะอันนี้คือพี่เล่นไปตามกติกานะ อันนี้พี่บอกออกตัวไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่า พี่หมูหยองแม่งเอาเรื่องเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มาลงซึ่งไม่นะ อันนี้คือไม่พี่ตามกติกาทุกอย่างซึ่งพี่เชื่อว่าเนโกะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าโอเคถ้าแก๊งนอก PNP มามีเรื่องกันใน PNP จะเกิดอะไรขึ้นถูกปะ ใช่ไหมอันนี้พี่เนโกะเรารู้อยู่แล้วถูกต้องปะ
ครับผม
ฉะนั้นน่ะนั่นแหละพี่เป็นสิ่งที่พี่จะบอกเพราะถือว่าอย่างน้อยพี่ได้บอกเนโกะก่อน เนโกะจะได้ไม่ต้อง คิดกับพี่เป็นอื่นใดอ่ะอย่างน้อยให้รู้ใจพี่จากปากพี่เองดีกว่าไปคิดกันเองว่าแบบพี่เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้พี่เป็นคนตรงไปตรงมานะ ถ้าแฟร์กับพี่พี่แฟร์ด้วยถ้าไม่แฟร์พี่ก็ไม่แฟร์ ตามนั้นเลย โอเค เพราะตอนแรกพี่แค่คิดว่าแบบ พี่แค่สงสัยอะว่า เนโกะ Grove Street รู้เห็นเป็นใจกันด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าไม่รู้ก็พี่จะตีว่าเรื่องนี้ Grove Street รับเรื่องด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีเนโกะเกี่ยวข้องเนโกะก็ปกติก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่างทั่วไป แล้วก็นั่นแหละก็เที่ยวพักผ่อนปีใหม่กันให้เต็มที่หลังปีใหม่ก็เตรียม มาตีไต่ก็แค่นั้น โอเคโอเค รบกวนเวลาแค่นี้ครับน้องๆขอโทษด้วยขอโทษที่รบกวนเวลาแล้วให้รอนานมาดีพี่ปวดท้องหนักมากขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
sorry นะ sorry นะที่พี่ sorry จริงๆขอโทษจริงๆ
แล้วก็พี่หมูหยองอยากถามมีเรื่องครับไอเรื่องแข่งรถที่จะประมูลของ
เดือนหน้า
PNP อ๋อ
เดือนหน้าครับ
โอเคครับโอเค
เดือนหน้า
เช่นกันครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องบอกกติกาก่อนเพราะว่าแต่ว่าบอกนี้ไว้แล้วก็ได้เป็นเงินเขียว สั้นๆง่ายๆกติกาเดียวเงินเขียว
ได้แล้วนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
นั่นไงไปกูทำไปทางหมอสุนินจะแล้วไอ้สัสขอบคุณมากขอโทษทีรถในโกรธรบกวนเวลา
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เอารบกวน2 7แค่นี้แหละเนาะ